เอา สวัสดีช่วงบ่ายนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ผมเอารถมาตรวจสภาพนะครับ ไม่ใช่ได้มาตรวจสภาพหรอกท่าน ก็ไม่ต่าง ก็คือตรวจสภาพก็คือเป็นปีเนาะ อันนี้ผมเอารถมาต่อมิเตอร์นะครับ ต่อมิเตอร์นี่ก็คือ 6 เดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมิเตอร์นะแท็กซี่นะครับ ถ้าตรวจสภาพนี่ก็คือปีละครั้งนะครับ อันนี้ในรอบ 6 เดือนนะท่านนะ มาตรวจที่ขนส่งจตุจักรนะครับจตุจักรนะครับ ก็เก็บบรรยากาศต่างๆ มาฝากท่านๆนะครับ เนี่ยผมก็นึกว่า วันศุกร์สุดสัปดาห์เนี่ย รถจะน้อยนะครับ ผมต่อคิวเข้ามาเนี่ย ตรงที่ยูเทิร์นฝั่งนู้นนู่นนะครับ ตรงทางหลักตรงขนส่งจตุจักรอ้อมมานี่นะครับ เผื่อจะมาถึงนี่ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงตรงนี้ประมาณ เหลืออยู่ประมาณ4-5 คันนะครับ เอ๊ะทำไมมันแปลกๆวันนี้ช้าๆนะครับ ปกติเข้ามานี่แป๊บเดียวนะครับ ไหลนะครับ อุณหภูมิด้านนอก 39 องศา วันนี้ร้อนร้อนนะครับ <laughs> ผมนี่ใส่แอร์เบอร์ 4ยังร้อนนะครับ เอ๊ะมัน วันนี้วันศุกร์ปกตินี่รถไม่เยอะนะครับ ผมมาเนี่ย ถ้าวันจันทร์นี่จะขนาดไหนนะครับอ้าว ตรวจมิเตอร์ก็ ไม่ยากหรอกนะครับ ก็เอาใบตรวจมิเตอร์ถ่ายเอกสารตรวจมิเตอร์ แล้วก็ มิเตอร์ของเรานั่นแหละ มันตรงติดที่หน้ากระจกนี่แหละถ่ายเอกสารแล้วก็ สำเนารถนะครับ มาให้เขานะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่า ถ้าเราหลายท่านนะขับแท็กซี่เนาะมาตรวจสภาพไม่รู้นะครับ ก็คือจะมาอาคาร4นะท่านนะตรงที่ผมกล้องด้านหลังเห็นเนี่ย ก็คือจะเป็นอาคาร4ด้านหน้าของผมเนี่ยนะครับ เข้ามาตรวจ ช่อง1ช่อง2นะครับ ช่อง3ช่อง4ช่อง5นี่จะเป็นพวกรถ ลักษณะ รถบ้านนะครับรถบ้านนะครับ คือผมพูดในความรู้สึกนะ มันช้ามากเลยนะครับ คือรถที่จอดรถก็น้อยนะครับขนส่งจตุจักรเนี่ย แล้วต้องมาเจอ ช่องตรวจคนไม่พออย่างนี้นะก็ต้องรอนะครับ ผมอุตส่าห์มาวันศุกร์แล้วนะเนี่ย โอ้ เอาบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับ สำหรับท่านไหนไม่รู้ว่าตรวจมิเตอร์ยังไง ท่านมาอาคาร4นะท่านนะ ส่วนมากอะท่านมีรถสหกรณ์เนี่ยท่านไม่ต้องมาถามผมว่าไปตรวจยังไงนะครับ คือ ท่านรถสหกรณ์เนี่ยก็คืออาจจะเป็นสีส้มข้างหน้าอย่างเงี้ยสีส้มสีชมพูอย่างเงี้ย สหกรณ์ของท่านนะอู่ของท่านเขาจะทำให้เองนะครับ ส่วนถ้าเป็นรถเขียวเหลืองอย่างผมอย่างเงี้ยมันก็ต้องเดินเรื่องเองนะครับถ้ารถเราส่วนบุคคลของเราอะ นะครับ ถ้าสหกรณ์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงหน้าตรงตึก 4 เนี่ย สหกรณ์ของท่านเนี่ยมีทุกที่นะครับ ท่านวิ่งเข้ามาท่านก็เดินหาเขาเลยนะครับ สหกรณ์เนี่ยท่านจะเดินเรื่องเองไม่ได้นะครับ ต้องมีเขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาเดินเรื่องให้ท่านอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันพรบภาษีเนี่ยท่านจะไปทำเองไม่ได้นะสหกรณ์นะครับเขามีของเขาอยู่นะครับ นอกเหนือเสียจากว่าท่านจะหมดงวดกับเขานะครับ ท่านถึงจะส่วนตัวได้นะครับ แต่ส่วนมากหลายคนก็ขี้เกียจ ก็ให้เขาต่อให้อย่างผมนี่แหละให้เขาเดินเรื่องให้นะครับ ถ้าผมเดินเรื่องเองมันก็ไม่แพงหรอกครับต่อมิเตอร์นะครับ อันนี้ผมขี้เกียจต่อแล้วก็คือออกไปเลยนะครับ ต่อทิ้งไว้ก็ออกไปเลยเพราะว่า มิเตอร์ของผมเนี่ยมันจะหมด วันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ผมมาต่อไว้ก่อนล่วงหน้าได้1 เดือนนะครับ แล้วก็ถ้ามิเตอร์ขาด ก็ห้ามขาด ภายใน1 เดือนนะครับ ถ้าเกิน1 เดือนไปแล้วเนี่ย อาจจะมีค่าปรับในรอบตรวจสภาพก็คือ 1,000 บาทนะครับ เทื่อสิไหลได้แต่ละ รอบแต่ละขั้นเนี่ยโอ้ย เจ้าหน้าที่ไปใส่เบิดวะ มันไม่ไหลนะท่านมันไหลนานๆไหลทีครับ <laughs> ถ้าแบบนี้เนี่ย แสดงว่าขนส่งเขาตรวจละเอียดตายแน่ผม <laughs> ไม่รอดแน่ <laughs> อ้าวคนเรามันก็ต้องมีลูกซิกแซกนะครับ เราจะไปพูดมั่วซั่วไม่ได้อายเขานะครับ <laughs> ตรวจละเอียดจริงๆนะเนี่ย ยิ่งเป็นข่าวอยู่ช่วงนี้แท็กซี่เนี่ยโอ้เอา โอ้ยอยู่ขนส่งนี่บ่มีผู้สาวงามๆบ่ให้เมืองคลายเครียดบ่ แฮงฮ้อนอยู่ พอได้เมืองเป็นอาหารหงอาหารตา คลายเครียดแก้เหงา <laughs> อ๋อมอเตอร์ไซค์ลงมอเตอร์ไซค์นี่บัดนี้พูนหัวหน้ามอเตอร์ไซค์ทั้งขวามือพุ่น อันนี้ซ่องรถอันนี้เนี่ยสงสัยแกไม่เคยมา มากับเมียซ้ำโอ้ยมากับผัวซ้ำว่าสิแซวจักบาทหากินหัวมึงเอ้ย บ่ได้แซวซ้ำเขามากับผัวเขา เอ้ามันไม่ขยับจริงๆนะท่านเนี่ยอู้แสดงว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ยเขาตรวจละเอียดแน่เลยเนี่ย ตายตายเอ้าผู้ใดมาเนี่ย <laughs> ต้องเผื่อเวลาเด้อหัวหน้าเอ้ย ผมจะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เกือบแล้วนะเนี่ย เข้ามา 11 โมงเท่าไหร่วะ 11 โมงเกือบเที่ยงอันนี้ ผมมาคุยกับท่านเนี่ยเวลาที่จะเป็น เข้ามาถึงนี่เนี่ยเกือบ2 ชั่วโมง นะครับ เที่ยง อันนี้บ่ายโมง 20คักบอ ไปไปขยับลูกพี่ไป อุ้ยเธอสิขยับได้เนาะตายตายตาย ตรวจคักตรวจเนี่ย ตรวจ ลือบ่ลือยังอยู่บ่หัวหน้าเอ้ย ผมเข้ามาผมให้พี่ชื่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว พี่แม็กเนาะ เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมไปเอาเบอร์โทรให้แล้วกันเนี่ย อ่ะ นี่นะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะท่านนะ เผื่อท่านมาตรวจสภาพไม่รู้ หรือขี้เกียจอย่างผมนะครับ ก็ติดต่อพี่แม็กได้นะครับ เบอร์นี้แหละ 087 703 7333 นะครับ พี่แม็ก ชื่อแม็กนี่แหละ เอา เขาก็เอาเบอร์ให้ ผมก็ให้เขาเดินเรื่องให้นะครับ แกจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าข้างตึกนี่แหละนะครับ สำหรับท่านที่ขี้เกียจอย่างผมนะ แต่ท่านเดินเรื่องเองท่านก็ไม่แพงนะครับ ถูกลงประมาณ 200 300 นู่นแหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย ผมจะมาวันศุกร์ช่วงประมาณสักบ่าย 3 <laughs> มาดูที่รอบหน้าจะมีรถกี่คัน อันนี้มาช่วงเที่ยงนะครับ จริงๆนะวันศุกร์เนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยติดนะ คนไม่ค่อยเยอะ ผมมาประจำ ครั้งนี้แหละ นานที่สุดเนี่ย 2 ชั่วโมงเนี่ย นี่ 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 เสียมดำนี่ดิ พอได้เมืองนี่ดิ โอ้ย ข่อยเมืองได้เด้อ ข่อยพอได้ข่อยคลายเครียดเนี่ย เออ ก็มีผู้สาวย่างกายอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ <laughs> เมียเขาดอกว่า เมื่อเช้านี่วิ่งรถได้เงิน 800 ไม่เหลือหรอกท่านเอ้ย ค่าแก๊สนะครับ แต่ถ้าวิ่งทุกวันนี้ผมขับรถนะครับ เรทของผมก็อยู่ประมาณ 1,300 1,400 1,500 นี่แหละนะครับ หักค่าแก๊สแล้วก็เหลือ 700 800 900 นี่แหละ ค่ากับข้าวด้วยนะครับ 800-900 1,000 นี่แหละนะครับ วันไหนมันหมานก็ 1,500 1,600 นะครับ แล้วแต่นะครับ อาชีพอย่างขับแท็กซี่มันรายได้ไม่แน่นอนนะครับ ผู้ใดหมานไผหมานมันนะครับ บ่แม่นว่าสิไปตั้งเป้าขับรถให้มันได้มื้อละ 2,000 2,000 นี่หั่น โอ้ย บ่ไหวดอกครับ ผมบ่เชื่อดอกนะครับ เออ ท่านเคยถามผมว่าหลอดไฟ LED เนี่ย มาตรวจสภาพมันผ่านไหมนะครับ เพราะว่าเข้ามาเนี่ย เขาให้เราเปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็เปิดไฟกระพริบนั่นแหละนะครับ ผ่านนะครับ <clears throat> ผมมาตรวจครั้งก่อนนี่ผ่าน เพราะว่าหลอดไฟหน้าของผมมันเป็นหลอดไฟ LED นะครับ เนี่ย กำลังเว้า โอ้ย พอได้เป็นอาหารตาเนาะ เอ้า นี่มันเจ้าผู้งาม เฮ็ดจั่งใด๋สิได้เมียผู้งามคือเขาจั่งซี้ ผมบอกว่าแดดร้อน ช่วงต้นคลิป พอบ่ายมาบะ เริ่มครึ้มอีกแล้วนะครับ ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ อันนี้ 2 ชั่วโมงพอดีแล้วนะครับเนี่ย 2 ชั่วโมงนะเนี่ย ขนาดมาวันศุกร์เนี่ย ไปไปไป ผ่านบ่น้อ ข่อยเนาะ หัวหน้าเอ้ย พูน พูน ต่อคิวผมกะ บ่แม่น น้อยๆเด้พุ่นนะหัวหน้าพุ่นนะอุ้ยหมุนโค้งมาทางพุ่นนะ <laughs> เอาเฮ็ดจั่งใดได้นะเขาให้มาต่อก็ต้องมาต่อตัวเนาะ เอากระจกลง ปิดแอร์ ท่อผมมันเป็นท่อดังนะครับ <laughs> โอ้ย ผู้สาวส่ำใหญ่ รุ่นนี้แหละ40-50เนี่ย เป็นเฮียนเป็นซ่านเอาเด็กน้อยมาขี้คร้าน ให้ขี้คร้านปัว เขาตรวจเข้มจริงๆท่าน <laughs> ผมจะรอดไหมล่ะเนี่ย ครับเนี่ย นู่นคนเดินเรื่องให้ผมนู่นตัวเล็กๆนู่นยืนอยู่เสานู่น ใส่เสื้อสีฟ้านั่นนั่นแหละพี่แม็กครับนั่นเอกลักษณ์เขาน่ะยืนวี่แวดๆอย่างคนตัวหน่อยๆนั่นแหละติดต่อเขานั่นแหละที่ผมเอาเบอร์โทรให้พี่แม็กพี่แม็ก นั่นแหละคนนั้นแหละเสื้อฟ้า พี่แม็กเดินมาผมเมื่อกี้บอกเขาตรวจแบบละเอียดเลยพี่บอก เรื่องของเรื่องท่าน ลืมไปรถผมเนี่ยถ้าตรวจท่อด้วยเนี่ย สวยนะรถเนี่ยแท็กซี่เนี่ย มันต้องตัดท่อแคททุกคันเลยอะ ท่อแคทเนี่ย เห็นเขาเบิ้ลด้วยนั่นนะ <laughs> ตายข่อย ไป ไป เราต้องมีคน คุ้มครอง เห็นไหมเห็นไหมท่าน เขาเหล็กยัดใส่ท่อไอเสียเมื่อกี้นี้แล้วก็เบิ้ล นั่นแหละเขาตรวจท่อแคทท่าน เห็นไหมเห็นไหมดูจอท่านนะเอาน่ะเห็นไหมนะ นั่นถอดออกแล้วเมื่อกี้นะนู่นมันจะไปขึ้นหน้าจอคอมเขานู่น เห็นไหมนู่นนู่นจอคอมเขาน่ะ คนเสื้อตัวใหญ่ๆบังอยู่นะ นั่นแหละ ไม่ง่ายนะท่าน รถที่ตรวจท่อแคทมาตัดท่อแคทมานี่โดนหมดแน่เลยนะ <laughs> อ่ะ รอบณเดชน์แล้ว
ค่อยเบอร์ลูกค้าไปเหลือสองสามคันแล้วค่อยๆมาโทรมา รอแบบไม่มีเป้าหมายได้ไม่ไหวแล้ว
นี่บ๊ายบาย
เอาเครื่องไว้
ไม่ต้องแกะด้วย
พี่ไปรอนู่นเลยลงดู หน้าเขียวเลย หน้าเลย มา
อันนี้ออกเลย
เอ้ยไปว่าละตัว นะครับ เขาขึ้นขับเองเลยนะครับเขาขึ้นขับเองแล้วก็ เทสระบบเบรก ระบบขึ้นลงเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้ขับนะท่านนะท่านจะเห็นมุมขวามือกล้องนะครับ อันนั้นคือเจ้าหน้าที่เขาขับเองนะครับไม่ใช่ผมนะครับอ้าวก็เก็บบรรยากาศการเข้ามา ต่อมิเตอร์นะครับ ไม่ต่างกับมาตรวจสภาพเหมือนกันนะครับ6 เดือนต้องทำแบบนี้นะครับ ผมออกแล้วนะครับออกเลยนะครับเอกสารเดี๋ยวเขาต่อเสร็จเราก็ ค่อยมาเอานะครับ เดี๋ยวเขาจะติดต่อเรามาเองนะครับ แล้วก็ค่อยมาเอานะครับ อันนี้ผมก็คงเข้าบ้านเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ท่านดูช่วงประมาณช่วงเย็นนะท่านนะ อ่ะโอเคครับ จบคลิปนี้ก็ที่ขนส่งจตุจักรนะครับ